ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Smartphone PHONE วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนตัวใหม่ล่าสุดจากตระกูลโนเกียที่บอกเลยว่าแฟนๆ รอคอยกันอย่างมากกับ Nokia 800 5G สองพันยี่สิบหก สมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาเพื่อความทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ผสมผสานกันอย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหามือถือที่แข็งแรง ใช้งานได้ครบเครื่องและรองรับเครือข่าย ห้าจี รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือดีไซน์ Nokia 800 5G ยังคงเอกลักษณ์ความทนทานของโนเกียแบบดั้งเดิม ตัวเครื่องทำจากวัสดุที่แข็งแรงพิเศษ สามารถทนต่อแรงกระแทกน้ำและฝุ่นได้ตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด และยังผ่านการทดสอบความทนทานในระดับกองทัพ ทำให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าคุณจะใช้งานในสภาพแวดล้อมแบบไหน โทรศัพท์เครื่องนี้ก็เอาอยู่ทั้งหมด ขอบโค้งมนสวยงามจับถนัดมือและยังมีปุ่มกดที่ตอบสนองไวมากขึ้นกว่าเดิม หน้าจอของ Nokia 800 5G มาพร้อมกับขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วแบบ AMOLED ความละเอียด คิว เอช ดี บวกรองรับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ทำให้ภาพที่ได้มีความลื่นไหลสีสันสดใสและคมชัดเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกมหรือสตรีมมิ่งก็ตอบโจทย์อย่างเต็มที่ อีกทั้งยังครอบด้วยกระจก Gorilla Glass Victus บวกที่ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนและแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม ในส่วนของกล้องโนเกียก็ไม่ทำให้ผิดหวัง Nokia 800 5G มาพร้อมกล้องหลัง สี่ ตัวเลนส์หลักความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี ที่ใช้เทคโนโลยี PureView รุ่นใหม่ล่าสุดเก็บรายละเอียดได้คมชัดแม้ในที่แสงน้อย กล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี ที่มุมกว้างสุดๆ กล้อง telephoto หกสิบ เอ็ม พี ซูมได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ แบบไฮบริดและกล้อง macro สิบสอง เอ็ม พี สำหรับถ่ายวัตถุใกล้ใกล้ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี ที่มาพร้อมระบบ เอ ไอ Beautify ทำให้การถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอลออกมาคมชัดสวยงามทุกมุมมอง เหมาะสำหรับสายโซเชียลเป็นอย่างมาก เรื่องประสิทธิภาพ Nokia 800 5G ใช้ชิป Snapdragon Gen เก้า ตัวล่าสุดของ Qualcomm ที่แรงสุดๆ ทำงานควบคู่กับแรมขนาด สิบหก กิกะไบต์ และความจุภายในสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ทำให้การทำงานลื่นไหล เปิดแอปหลายๆ อย่างพร้อมกันได้สบายไม่มีสะดุดแถมยังรองรับระบบระบายความร้อน Liquid Cool สี่จุดศูนย์ ที่ช่วยลดอุณหภูมิของเครื่องแม้เล่นเกมหนักๆเป็นเวลานาน ระบบปฏิบัติการของรุ่นนี้เป็น Android สิบหก ที่ปรับแต่งด้วย Pure Android ของ Nokia ทำให้ใช้งานง่ายสะอาดไม่มีโฆษณาแฝงและที่สำคัญคือ Nokia การันตีอัปเดตระบบรักษาความปลอดภัยให้ยาวนานถึง ห้า ปีจึงมั่นใจได้ในความปลอดภัยของข้อมูลผู้ใช้ ด้านแบตเตอรี่ Nokia 800 5G มาพร้อมความจุ หกพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และยังรองรับการชาร์จไร้สาย แปดสิบ วัตต์ อีกด้วยทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวัน ใช้งานได้ยาวนานทั้งวันสบายๆ แม้จะเป็นสายเล่นเกมดูหนังหรือทำงานตลอดเวลา อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบเสียง Nokia 800 5G ใช้ลำโพงสเตอริโอคู่ที่รองรับ Dolby Atmos ให้เสียงดังกังวานมีมิติเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมแบบเต็มอารมณ์ สุดท้ายเรื่องราคาโนเกียเปิดตัว Nokia 800 5G ในราคาเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคและความทนทานที่ได้รับ และยังมีการรับประกันศูนย์บริการ สอง ปีเต็ม โดยรวมแล้ว Nokia 800 5G 2026 เป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทั้งความแข็งแรง ทนทานและประสิทธิภาพระดับเรือธงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือที่ใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นสายทำงานจริงจังนักเดินทางสายลุยหรือสายบันเทิงครบเครื่องรุ่นนี้ถือว่าครบจบในเครื่องเดียวจริงๆ